สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะจะพามาดูเจ้า YAMAHA MT10 นะครับ นี่คันนี้นะฮะเป็นรถ สภาพสวยเลยจดปี 2020 นะครับ นะครับ นี่เลยสภาพสวยๆนะครับ นี่ดูหน้าไมล์กันชัดๆนะฮะ 8,000 กิโลกุญแจครบนะครับ 3 ดอก นะครับสำคัญมากๆนะ กุญแจต้องครบนะฮะ นี่สภาพรถสวยนะครับ เบาะสมบูรณ์นะครับ ท่อนะครับเป็นของ Akrapovic แท้ๆเลยนะสำหรับคันนี้ นี่นะฮะสีดำดุๆนะครับ ใครหาอยู่นะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมฝากช่องทางการติดต่อไว้ให้นะฮะ ขอบคุณครับ